ทยานแห่งชาติเกาะตะรุเตาส่วนนี้เป็นหาดลาวี เจ้าหน้าที่บอกปิดเกาะเพิ่งเปิดใหม่นี่สภาพเกาะยังไม่ฟื้นเท่าไหร่ หลังจากเรามาก็มีหมา เจ้าของพื้นที่มารับ
ฮัลโหล
อ้าว คนแรกหนูอิง เซฮัลโหลหน่อยแล้ว
อยู่เกาะลาวี ราวี เป็นอุทยานแห่งชาติ
เกาะลาวี อุทยานแห่งชาติตะลุเตา หลังจากเรา ขึ้นไปจากที่นี่เราก็จะไปราวี
คนอื่นต่อ
กับใครต่อใคร
เย
อ้้าว
ยูฮู
รายงานตัวรายงานตัวอยู่ไหน
ยูฮูอยู่เกาะลาวีค่ะ หาดทรายขาวเกาะราวี ท่องไว้อย่างดี ปกติสคริปต์ไม่ค่อยมี
สวยน้ำสวย
อากาศสบายตอนนี้เป็นเกาะส่วนตัวนะคะ มีแต่พวกเรา เรามาที่เกาะ
เอาทะเลมาฝาก
มุมแรกของเรามันมองไม่เห็นทะเลอ่ะเราต้อง